สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมนะครับกังฟูครับ เดี๋ยวนี้เรามาเล่นเป็นปืน bomb undead นะครับ ก็จะมายิงมัมมี่ให้ดูนะครับว่าปืนตัวนี้มันยิงดียังไงนะครับ โอเค มาลองเลยครับ ผมใส่กระสุนมาน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีมีดไอ้เพิ่มกระสุนนะครับเฮ้ยมีคนเป็นไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไง โอเคลอยไปแล้วฮะ ชึบ บึ้ม บึ้ม โอ้ shit ขึ้นมาดิครับ เป็นกระสุนค่อนข้างไวมากครับปืนนี้ เดี๋ยวไปเล่นจุดสูตรดีกว่าจุดสูตรตรงนี้เขาเรียกจุดสูตรฮะ อัดไปแล้วฮะยืนฟรีอย่างนี้ ไปแล้วครับหนึ่งตัว <laughs> อยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไง ตายแล้วฮะ โอเค โอ้ตอนนี้นัวมากเลย เดี๋ยวว่าท่านผู้ชมมองไม่ทันนะ ผมยังมองไม่ทันเลยฮะ บึม โอ้กระสุนหมดแล้ว ชิบหายแล้วทุกคนกระสุนหมดครับ เรากระสุน drop ก่อนแป๊บนึง เฮ้ยกระสุน drop หน่อยฮัลโหลไม่มีกระสุนยิงกันนะ บวกไปก่อนเพื่อนกระสุน drop แล้วครับทุกคนไป โอ้ shit what the fuck มาอีกแล้วฮะ ตรงนี้เรามายืนจุดนี้เลยกัน มีคนเอาปืนนอนมานอนว่ะ โอ้โหแฟตหน้าใสไร้สิว เฮ้ย ยังไงครับเนี่ย มีคนเป็นมั้ยเนี่ยแถวนี้ นี่ไง โอ้ยชิบหาย โอ้โห ไม่ทันมันยิงไม่ทัน อยู่ไหนวะ เพื่อนมอบเธอ โอ้โหบิน บิน โอ้โหข้ามตึกเลย อ๋อ มาดิครับ แตกไปหนึ่ง แตกไปฮะสองคน แตกไปสามฮะ ตรงนี้ข้างบนปะ มีไหมฮะ เฮ้ย แล้วเขาไปยืนยังไงตรงนั้นมันอะ แตกครับเรียบร้อย ไม่รอดฮะจังหวะนี้ไล่ตบแบบนัวๆเลย เฮ้ย ตัวนึงอยู่ไหนวะ เรียบร้อยครับ แบบนี้ผมบอกเลยว่าจบไวมากครับ มันมีโหดสัตว์ ผมอยากรู้มากเลยครับทำไมแผ่นนี้เขาถึงโนดูดนะครับ เพราะว่ามันโกงเหรอ จริงๆมันควรจะดูดได้เนาะ ตอนนี้โดนแฟดยาวๆเลย เฮ้ย เพื่อนยิงอะไรกันวะ เฮ้ย มาดิครับ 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 นี่ไงครับ ตายไป ดูดมา โอเค ตายไหมฮะ โอ้ มันจังวะ อัดไปฮะ วันนึงเก็บกระสุนแป๊บ <laughs> บินไปเพื่อน บินไปอีกตัวเพื่อน มาดิเพื่อนไปไหนอะหนีไปไหนอะตายไปอีกตัวครับ ชึบ ชึบตายไปตัวครับ เฮ้ยมีตัวโอ้โหเรียบร้อยไม่รอดว่ะ ขบวนขบวน โอ้โหตาย โอ้ เรียบร้อยไม่รอดหรอก เรียบร้อยครับ เหลือตัวเดียวอะอยู่ไหนวะตัวนี้อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่น่าเลย FC ครับพี่กังฟูได้ลงคลิปไหมครับ ผมดูพี่ลงคลิปอยู่ครับ ขอบคุณครับผม กังฟูตัวจริงเปล่าตัวปลอมตัวปลอมน้องเล่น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  <laughs> ตอบแล้วกันน้องเล่นนะฮะโอเคเดี๋ยวนิดหน่อยก็คงมีพี่เล่นเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเจอผมในเกมเนี่ยสามารถทักผมได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ยิงนะมีคนคอมเมนต์บอกว่าผมไม่ตอบแชท FC เลยอ่ะเดี๋ยว FC ก็หายอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมก็ตอบทุกคนเว้ย เราเป็นมัมมี่ด้วย จัดไป รอ หายตัว ชึบหาไม่เจอหรอก เอาดิหาไปดิเพื่อน นี่ไงเพื่อนรอ timing ดีๆฮะโอเค โอ้โหโดนบอมอัดรัวๆเลย <laughs> ครับนะฮะ หาจังหวะดีๆแล้วกัน เรียบร้อยฮะ เห็นว่า <laughs> ชึบชึบ ชึบเรียบร้อยครับไม่รอดฮะ เรียบร้อยครับ อยู่ข้างบนนะฮะเดี๋ยวเราไปไล่ข้างบนกันฮะ เจ้านี่มาไล่ที่แล้วจ้า มาแล้วจ้าอึ๊บข้างบนอึ๊บไม่โดน เอ้ยเขาเด้งลงไปแล้วครับ ไปไล่เพื่อนเอาเลยเพื่อนจัดเลยเฮ้ยตรงนี้ครับสวยงามเพื่อน สี่ลูกกระจุกเก่งว่ะ เอาดิเพื่อนเอาเลย แป๊บนะฮะเดี๋ยวอ้อมปิดหลังแล้วกัน <laughs> รอดยากรอดยาก มีใครเป็นไหมมีใครเป็นไหมตอนนี้มีใครเป็นไหมหามีแป๊บนึงฮะเฮ้ยเขาตรงนี้บอมตกน่าจะมีคนเป็นแถวนี้ นี่ไงขึ้นไปแล้วฮะ ชึบ เล่นท่าสูตรเหมือนกันดีกว่า ข้างบนมี โอ้แล้วผมยิงแรงผมวะเนี่ย ไอ้ตรงนู้นตรงนู้นนัวๆเลย <laughs> ขอนัวด้วยคนเพื่อนโอ้เรียบร้อย แตกแล้วกู เรียบร้อยฮะ ชึบ ชิด อ้อมหลังก็ได้วะ เรียบร้อยครับสวยงามเพื่อน เคลียร์มาวินที่7ครับผมเอาจริงผมอยากเป็นมัมมี่นะครับ แต่ว่าจริงๆก็อยากเล่นบอมเหมือนกันนะฮะบอมตัวนี้ มีคนเป็นไหมเนี่ยโอ้โห2ตัวต่อหน้าต่อตา เอ้ยชึบ มีคนเล่นโป้งเหน่งว่ะ บึ้มบึ้มตายไปหนึ่งโอ้แล้วบินตามมาทำไมวะเนี่ยไม่ต้องตามมา ชึบ ไปไหนวะตายแล้วปะ บินตามมาเฉยเลยฮะ โอ้ยบินขึ้นแล้วครับบินขึ้นแล้ว ลอยสูงซะด้วยลอยสูงซะด้วย กระสุนหมดกระสุนจะหมดกระสุนจะหมด โอเคขอยิงหน่อยละกันไหนๆก็จะหมดแล้วอีกเม็ดเดียวจัดไปเพื่อน บึ้มโอ้ยตรงนี้มีโอ้โหตกใจนึกว่ามัมมี่ นี่เพื่อนเราใส่ชุดเพื่อนเหมือนมัมมี่เลยอย่าไปหาทำนะครับคนด้วยกันเองยังตกใจหมดเลยนะฮะบอกเลยเจนเพื่อนเจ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 น ชิบหายแล้วฮะ เรียบร้อยไม่รอดหรอ ลองหนหน่อยกัน ลองหนหน่อยละกันลองหนหน่อยละกัน ยังไงดี โอ้ไม่โดนหรอวะ โดนไปทีนึงแล้วครับเมื่อกี้ตบโดนไปทีนึงแต่ไม่ตายเฮ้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 ย ไม่โดนหรอ ชิบหายแล้วครับทุกคนผมตบเบ้าหลายรอบมากเลย เรียบร้อยครับเหลืออีกตัวท้ายละ เรียบร้อยไม่รอดไม่รอด <laughs> ชูวับชูวับ ชูวับชูวับเป็นเพื่อนอย่ามาอยู่ใกล้ๆเรานี่ไงเป็นใช่ไหม อัดไปดีครับเอ้ยหายไปไหนแล้ววะ มาดิครับ ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ หลอนชุดมัมมี่มากเลย อุ้ยชิปหายแล้วล็อกทำไมห้องไม่ได้โนล็อกเนาะ ลืมไปว่าห้องไม่โน นี่ ล่องหนเนาะไปทำอะไรข้างบนผีเป้ด้วยตัวหนึ่งเอาผีเป้กันแล้วกันฮะจังหวะนี้ ตายไหมฮะ เก็บกระสุนแป๊บ โอ้แล้วข้างบนเป็นเต็มเลยฮะ ตกใจเพื่อนอีกแล้วชุดมัมมี่นี่มึงพากูตกใจหลายรอบแล้วนะ นู่นเต็มเลยฮะอัดไป บึ้มบึ้ม บึ้ม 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 บึ้มโอ้ยอย่าเพิ่งล็อกสิเพื่อนใจเย็นๆโอ้โหไม่รอดวะ เฮ้ย ยังไงดีครับไอ้ตัวนู้นเอามาฝั่งนี้แล้วกัน ดักตบ แตกชัวร์ โอ้โหบินเลยครับทุกคน เรียบร้อยหมดครับ โอเคนะครับมารอบสุดท้ายแล้วนะครับผมคิดว่ามัมมี่น่าจะชนะ9ตาติดเลยนะครับคนไม่น่าจะชนะครับแบบนี้ คนชนะยากมากเลย เราเป็นมัมมี่ด้วยครับตอนนี้ได้เวลาฮะ ตายหนึ่งฮะ หายตัวปะ มันไม่โดนเหรอ ชิบหายแล้วฮะ โอเคเราค่อยๆเล่นนะฮะเฮ้ยแป๊บนึงนะ เปลี่ยนจุดแป๊บนึง รู้สึกว่าเราทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับตรงนี้ เฮ้ยเข้าไปแล้ว นี่ไงเพื่อนฟันเพลินเนาะเคครับเดี๋ยวเราจะว่าดีๆ ลองหนก่อนเลยตรงนี้ลองหนรอ ใครหลงมาเราเอาหมดนะฮะจังหวะนี้ ผมจะโดน <laughs> โอ้โหตบไม่โดนเร็วไป เอานี่ก่อนละกันเอานี่ก่อนละกัน เดี๋ยวอ้อมฝั่งนี้ครับ เฮ้ยไม่โดนเหรอ โอ้ชิบหายแล้วยิงเด้งเลย พกระเบิดนะครับอันนี้ มีใครขึ้นมาปะโอ้แล้วขึ้นสวยผม โอเคดักฝั่งนี้ฮะ ได้ตบชัวร์ได้ตบชัวร์สวยงามเพื่อน โอ้บินไปแล้วฮะ โอ้ชิต อ้อมมาฝั่งนี้ครับ โอเค ชึบ โอเคครับเรียบร้อยฮะไม่รอด ไม่โดนเหรอไม่ตายโอ้โหโดนไปทีนึงเมื่อกี้ โอเคพอจะรู้เทคนิคแล้ว หน้าแตก ไปไหนแล้ววะ เอ้ยเพื่อนเราตบไม่ได้เหรอวะ ปุ้ง โอ้โหเขายิง <laughs> รัวมากเลยแล้วยิงแล้วสไลด์ออกเลยครับเมื่อกี้ มาเลยครับเรียบร้อยไม่รอดครับสุดท้ายก็ตายอยู่ดีครับผม ครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ